นี่น่าจะอยู่ประมาณ
เป็น10 ปีมั้งอย่างเงี้ย
5 ถึง 10 ปี แต่ส่วนมากก็จะเน้นภายใน
น่าถึง เหรอแต่ว่าภายนอกนี้มันก็จะมีไอตัวแฝกคอยช่วยบ้าง
ภายนอก มีอันนี้ หลังคาหญ้าคา
หลัง ลุงกลมพาชมไผ่ที่ไผ่ที่เราอยู่ที่หาดใหญ่ นะครับอยู่ในตลาดหาดใหญ่ แล้วก็ มาเจอ จังหวัดสงขลา นะครับเรามาเจอตรงนี้ครับเขาตกแต่งร้านเป็นร้านอาหารทะเลครับนี่กำลังตกแต่งครับ แล้วเราก็มาดูการใช้วัสดุไม้ไผ่ตกแต่งร้านอยู่นะครับนี่ เห็นไหมครับสวยงามมากเลยทีนี้ไม้ไผ่เนี่ยมาจากไหนมาจากแต่เขาพระรัตภูมิไปทางนั้นนะครับก็เรามาดูแล้วพวกนี้ก็คือไผ่ผากครับ ครับนี่ไผ่ผากขนาดไหนขนาด1 นิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะวัดดูนะครับ สอบถามจากพนักงานเขาว่าเป็นร้านขายอาหารทะเล นะครับนี่ สวยงามครับ อันนี้ครับอาหารทะเลนะสวยๆเลยครับนี่มีการยิงตกแต่งสวยเลย นะทีนี้ก็ กำลังสวยเลยครับงดงามครับมีการตกแต่งอย่างสวยเลยก็มีโครงเหล็กนี่ก็จะทำให้ร้านมีมูลค่าสูงนะครับหลังจากตกแต่งไปแล้วมันนะครับนี่ไม้ไผ่นะครับ นี่คือความคลาสสิกของไม้ไผ่ทำนิดหนึ่งก็สวยแล้ว แปะไปหน่อยก็สวยแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวเขาก็จะแปะด้วยหญ้าเข้าไปนะครับนี่ตัวอย่างแปะนะครับนี่ อันนี้ไม้ไผ่นี่เป็นไม้ไผ่ผากไหมครับเนี่ย
ไม้ไผ่มัน
ไม้ไผ่มันผากมันเนาะไม้ไผ่มันนะ
ใช้โครงเหล็กแล้วก็แม็กลม เดี๋ยวทาสีอีกรอบ
อ๋อ ต้องทาสีรอบนี่โอ้นี่ใช้ไม้ไผ่ จำนวนเยอะมากอะนี่เท่าไหร่พอรู้ไหมนี่
อันนี้2,000
2,000 ท่อนความยาวท่อนที่เราซื้อมานี่ความยาวประมาณเท่าไหร่3 เมตรได้ไหม3 เมตรนะ 2,000 ท่อน มาตกแต่งนี่ต้องทำ2 ชั้นมั้งเนี่ยไอ้คัดไอ้โดยประมาณคือ 2,000 ท่อน
2,000 ท่อนแล้ว
ใช้ผักมันแพงไหมที่นี่
ต้นละ
5 บาท
8
8 บาทส่งถึงที่ไหม
ส่งไม่ค่าขนส่งต่างหาก
อ๋อค่าขนส่งต่างหากมาแล้วแต่ว่าเราจะซื้อตรงไหนมาใกล้ๆนะ
อันนี้ซื้อที่รัตภูมิ
รัตภูมิไปทางสตูลไหม
อันนี้
อ่ะ
ทำในหาดใหญ่ก่อนถ้าต่างจังหวัดยังไม่ออก
ไม่ออกจะไม่แค่นี้อย่างเดียวก็ทำไม่ทันแล้วว่าง่าย
เพราะเดี๋ยวข้างในก็จะตกแต่งด้วยไม้ไผ่
เหรอ โอ้
ข้างใน
ข้างในนี่เป็นร้านอาหารทะเลซีฟู้ดเนาะเมื่อกี้สัมภาษณ์กันไปแล้วนะความยาวนี่5 เมตรเลย
สูง5 เมตร ยาว33 เมตร
สูง5 เมตร ยาว33 เมตรใช้ผักมันก็คือไม้
ครับ เผือก ไผ่มันก็บ้านผมเขาเรียกเผือกไผ่มัน
ไผ่มันนะ
ครับ
ก็คือหมายความว่าเราใช้ไผ่พื้นที่
ก็น่าจะลงชะเล็กไอ้สี
สีแบบนี้ไหมแดงๆนี่ไหม
ไม้ไผ่
สีไม้ไผ่ที
ไผ่เหลืองไผ่เหลืองไผ่เหลือง
คล้ายๆนี่แบบนี้อ่ะ
งั้นเที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่งก่อน
นี่มาดูครับอันนั้นยังไม่ได้ลงอันนี้ลงแล้วเป็น
ยังไม่เสร็จ
ชะแลก
แ
โอเคนะครับ
ล็ก นี่น่าจะอยู่ประมาณ
เป็น10 ปีมั้งอย่างเงี้ย
5 ถึง 10 ปีแต่ส่วนมากก็จะเน้นภายใน
5 ถึง เหรอแต่ว่าภายนอกนี้มันก็จะมีไอตัวแฝกไฟช่วยบ้าง
ภายนอก มีไอ้นี้ หลังคาหญ้าคา
หลังคาหญ้าคาแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวตกแต่งเป็น
มาจาก คุณปินสุราษฎร์
แพงไหมราคาที่นี่
ตับละ8 บาท
เหรอ
ครับยังไม่รวมขนส่ง
โอ้ ยังไม่รวมขนส่งก็แล้วแต่เราหาได้ใกล้ที่สุดมันก็จะประหยัดเอาง่ายๆนะ
ครับ ครับครับครับ
ใช้3เมื่อกี้บอกได้ 3,000 ท่อนหรือ 2,000 ท่อน
2,000 ละ
2,000 ท่อนแล้วไม่รู้พอหรือเปล่าหรือพอแล้วเนี่ย
น่าจะยังเพราะว่าข้างหน้านี่ผมจะ ยิงไม้ไผ่
ข้างหน้านู้นด้วย
ตรงป้ายครับ
ตรงป้ายนะ นี่ครับโอ้โหงานละเอียดครับเสมอเป๊ะนะครับ งานเสมอเป๊ะเลยนี่คุณหรือเปล่านี่แหละฝากงานหน่อยฝากงานหน่อยเพื่อใครสนใจนะแนะนำ
เผื่อใครติดต่อหาดใหญ่พอทำได้นะ
เอา
ไม้ไผ่นะครับ
ชื่อ
เอาบางหมัด
บังหมัดหาดใหญ่เบอร์โทร
0897338517ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาอยู่ตรงนี้ก็แวะมาดื่ม มากินอาหาร
จ้ะ มีอาหารมีกาแฟด้วย
มีกาแฟด้วยโอเคขอบพระคุณนะครับบังหมัดนะที่ให้ข้อมูลครับครับโอเคไม่รบกวนแล้วเขาจะได้ทำงาน
โอเคครับ
ครับ วัตถุดิบอยู่นี่ผมจะ เอามือมาเอามาวัดหน่อยกี่เมตร ฝากงาน4 เมตร4 เมตร ดูดิจับหน่อยจับ3 เมตร 20แล้วว่า3 เมตรอะไร3 เมตรครับอัน3 เมตร ความโตก็อยู่ประมาณนี้ ความโตประมาณ1 นิ้ว คือเนี่ยนิ้วครึ่งเลย นะหนักมันนิ้วครึ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ